Hello, young man.
<laughs>
สวัสดีครับจำพี่อาได้ไหม
เออ
โอเค งั้นเรามาทำความรู้จักกันใหม่
แก้วหาพี่ย่าหน่อย
เดี๋ยวตรงนี้มี
พี่ย่าอุ้มไหม
Let her play but น้องเขามีความสุขไม่อยาก รู้ไหมว่าตรงนี้มันเยอะกว่าตรงนั้นนะ
เออ
เต็มเลยดูนี่ดูนี่
เกลอุ้ยอุ้ยอุ้ยบอกได้แล้ว
So much here.
โอ้
เกล
เกล
เกลดูนี่ดูนี่หนึ่งสองในนี้มีเยอะกว่า
เฮ้ย
เฮ้ย
พี่ย่า
ว้า
เอา ช็อตมากอยู่
แต่พี่ย่ามือใหญ่กว่านะพี่ย่าจะ ว้าวงั้นเดี๋ยวต้องรับนะ
อ่ะแผนว่า แผนยังไง
สองมือได้ไหม ว้าวหนึ่งสอง ตัวแรง ตัวเล็กจิ๋ว
เกลยิ้มหวานให้พี่ย่าหน่อย
ไปไหนดีนะไปไหนดีนะ
พี่ย่าซ้อมเหรอคะ
ขโมยดีกว่า สองชั้นหนึ่งสองสาม